สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริยกรศรีสวัสดิ์ อยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่งเลขที่สามสิบสี่ วันนี้หนูจะมาพูดถึง ศรัทธาทางพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่อธิบายปรากฏการณ์ในโลกตามหลักเหตุปัจจัย พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เน้นการพัฒนาศรัทธา และปัญญาที่ถูกต้อง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนให้ไม่เชื่ออะไรอย่างงมงาย หลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่แสดงถึงศรัทธา คือหลักศรัทธาสี่ซึ่งหมายถึงความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผล ประกอบด้วย หนึ่ง ธรรมศรัทธา คือเชื่อในกฎแห่งกรรม สอง วิปากศรัทธา คือเชื่อผลของกรรม สาม กัมมัสสกตา ศรัทธา เชื่อสัตว์ทั้งหลายที่มีกรรมเป็นของตนเอง สี่ ตถาคตะโพธิศรัทธา คือเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ขอบคุณค่ะ